ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
โมเมนต์น่ารักแม็กซ์เวลล์ช่วยคุณแม่ซาร่าเลี้ยงน้องสาวอ่อนโยนมาก กำลังอยู่ในวัยที่กำลังน่ารักน่าเอ็นดูทั้งพี่ทั้งน้องเลยทีเดียวสำหรับลูกสาวของซาร่าคาซิงกินี อย่างน้องแม็กซ์เวลล์และน้องอิมิลี่ ที่ก่อนหน้านี้ซาร่าสร้างความตกใจให้กับใครหลายๆคนเป็นอย่างมาก เมื่อเธอนั้นได้ออกมาเปิดตัวลูกสาวคนเล็กไปเมื่อไม่นานนี้ ซึ่งตอนนี้อยู่ในวัยเพียงสองเดือนเท่านั้น แต่ด้วยความที่น้องเอมิลี่น่ารักน่าชังทำให้น้องเอมิลี่นั้นกลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนไปแล้ว เพราะแต่ละครั้งที่สาวซาร่าออกมาเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักของลูกสาว ก็มักจะเรียกยอดไลค์และคำชมจากบรรดาแฟนคลับ และบรรดาแม่ๆได้อย่างถล่มทลายเลยทีเดียวค่ะ ก็น้องเอมิลี่ทั้งน่ารักและจ้ำม่ำสักขนาดนี้ ใครจะไปอดใจไม่ให้รักได้อย่างไรไหว ล่าสุดสาวซาร่าได้ออกมาเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักของลูกชายและลูกสาวใน ไอ จี Story ซึ่งเป็นคลิปที่น้องแม็กซ์เวลล์คอยช่วยเลี้ยงดูน้องสาว ที่เพิ่งลืมตาดูโลกได้ไม่กี่เดือน แถมน้องแม็กซ์เวลล์ทั้งนอนกอดพูดคุย และอุ้มน้องสาวขึ้นมากอดในอ้อมกอด พร้อมทั้งกล่อมน้องสาวให้หลับลง โดยไม่มีท่าทีเคอะเขินทำสิ่งที่ทำเลย อีกทั้งสายตาและท่าทางของน้องแม็กซ์เวลล์ที่มีต่อน้องสาว ดูละมุนและอ่อนโยนเอามากๆ งานนี้เมื่อบรรดาแฟนคลับได้เห็น ก็อดที่จะยิ้มตามให้กับความน่ารักของพี่น้องคู่นี้ไม่ได้เลย และเชื่อว่าในอนาคตน้องแม็กซ์เวลล์ต้องขึ้นแท่นเป็นพี่ชายที่แสนดีอีกคนหนึ่งแน่นอนค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่เห็นแล้ว น่ารักและอบอุ่นหัวใจมากจริงๆจ้า
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man. Yes, we know the Muffin Man who lives on Drury Lane.